สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่หวันอยู่ที่เป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ของแต่สมัยปี พันแปดร้อย กว่านะคะ เมือง darmstadt ค่ะ เมือง darmstadt คืออยากจะนำเสนอมากๆเลย คือโบสถ์เนี่ยมันมีที่มาที่แม่หวันรู้สึกว่า เออ มัน มันเกี่ยวกับเพื่อน เกี่ยวกับราชวงศ์ หลายคนที่อยู่ในเยอรมันก็ได้เคยไปที่เมืองบัตฮัมบวกเนาะ บัตฮัมบวกคือเป็นเมืองที่คนไทยมักจะไปจัดงานไทยอยู่นั่นน่ะ เราก็จะได้เจอกันไปซื้อของกันอยู่หม้องนั้นเนาะ บัตฮัมบวก ตรงนั้นมีประวัติตรงที่ว่ารัชกาลที่ห้าของเรานะคะ สมัยเพิ่นป่วยเพิ่นบ่สบายเนาะ เพิ่นก็มารักษาตัวอยู่เมืองบัตฮัมบวกตรงนั้นนะคะ แต่ก่อนมันยังบ่มีอ่าเยอรมนีเนาะ มันยังเป็น เป็น ยังแยกเป็นเมืองเมืองอยู่นะคะ ที่นี่และเมืองนี้ก็มีประวัติอีกก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่พระเจ้านิโคลัสยังบ่ได้ขึ้นครองราชย์นะคะ เพิ่นยังเป็นเจ้าชายอยู่ เพิ่นก็เสด็จไปต่างๆรอบทั่วทวีปนะคะ ทางเอเชีย มีอยู่ครั้งหนึ่งรัชกาลที่ห้านะคะส่งทูตน่ะไปเชิญพระเจ้านิโคลัสจาก จากสิงคโปร์ ตอนนั้นก็คือเป็นการเฉลิมฉลองและต้อนรับ ต้อนรับ อ่า เจ้าชายองค์นี้แบบยิ่งใหญ่ แม่น้ำเจ้าพระยาของไทยเรานะคะ ก็ประดับประดาไปด้วยเรือขบวนรับเสด็จยิ่งใหญ่มากเลย มีแต่คนกล่าวขานว่า เออ อ่า งาน งานที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของไทยเลยสมัยนั้นก็คืองานต้อนรับเจ้าชายนิโคลัสจากรัสเซียเนี่ย เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ไม่อยากเป็นเมืองขึ้นนะ <laughs> เราไม่อยากเป็นเมืองขึ้นของใคร เราอยากเป็นเพื่อนกับทางยุโรปนะคะ ก็เลยอ่าแสดงสัมพันธไมตรีกับพระเจ้านิโคลัสที่สองประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อมาต่อมาพระเจ้านิโคลัสที่สองก็ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงเมืองนี้นะคะ เมืองเฮสเซนนี้ แล้วต่อมาก็ได้ขึ้นครองราชย์หลังจากที่พระเจ้าอ่าอเล็กซานเดอร์ที่สามว่ะ อเล็กซานเดอร์ที่สามของรัสเซียได้สิ้นพระชนม์ไปพ่อของเพิ่นนะ แล้วก็นิโคลัสก็ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์และราชินีของรัสเซียองค์สุดท้ายก็คือเจ้าหญิงของเมืองนี้นั่นเอง เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันมีความสัมพันธ์กันตอนที่เพิ่นแต่งงานกับอ่าเจ้าหญิงแห่งเมืองเฮสเซนนะคะ เจ้าหญิงแห่งเมืองเฮสเซนก็คืออเล็กซานดรา ที่นี่อเล็กซานดราก็ได้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนนิกายตามสามีนะคะ เพิ่นก็ได้สร้าง สร้างโบสถ์ขึ้นมาเพื่อจะเป็นโบสถ์ของตัวเองนะคะ เพราะในเมืองนี้มันไม่มีโบสถ์ออร์โธดอกซ์ ฉะนั้นเพิ่นก็เลยสร้างโบสถ์น้อยๆสำหรับพระสวามีนะคะ ในเมืองนี้ไปจ้ะเบิ่ง ได้กินกล้วย ดู กินกล้วยอยู่หน้า โบสถ์หิวข้าวหลาย
Ist das mal ein echter
หิวข้าว
Fluss?
Nein.
ไปจ้ะ มาเที่ยวกันอากาศ
Irgendwie wird das Wasser hier oben hingepumpt und dann
หนาวนิดนึงนะ
Lass die auch mal sehen.
เออ ไปจ้า